ดูดิ ขนาดหมดแล้วยังสวยเลยอะ สวัสดีค่ะ เจอกับ Som Lapass อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปคาเฟ่ที่เกี่ยวกับวันคริสต์มาสกันเนาะ เนี่ยคือไปเห็นในเฟซมาว่าแบบที่จุฬาซอยหกเนี่ยเขาสวยมาก คือแบบจัดธีมคริสต์มาสแบบสวยอะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตอนนี้เราอยู่ เอ็ม บี เค นะคะ แต่เดี๋ยวพักกินข้าวก่อน หิวข้าวมากๆเลย ไม่ไหว ไม่ได้กินข้าวเลย ตอนนี้เรามากินข้าวกันที่ ฮาจิบายันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็กินเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินไปจุฬาซอยหก ไม่รู้ว่าไปถูกหรือเปล่า ไม่รู้ว่าจะหลงทางเหมือนเดิมหรือเปล่า ไปดูกัน ค่ะ เราก็มาถึงที่ แนปแลบ แล้วนะคะ แต่ร้านมันอยู่ชั้นสอง เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดู ไปดูกัน ตอนนี้เราก็ ก็ได้เครื่องดื่มมาแล้วดูดิ สวยเนาะ อ่า อันนี้เป็น Rose in Paradise นะคะ คือเจ้าของร้านเขาบอกว่า มันเป็นชาดำกับอะไรไม่รู้ กับกุหลาบมั้ง เพราะว่ามีดอกกุหลาบด้วยอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดู เดือดคือหน้าสวยเลยอ่ะ หน้าเขาสวยอ่ะ น่าจะอร่อยแหละ ว่า อุ้ยหอมอ่ะ อืม ส่วนใหญ่ร้านนี้ก็ขายแต่กาแฟนะคะ แล้วก็มีโซดานิดหน่อย แต่ส่วนใหญ่เขาเน้นไปทางกาแฟเนาะ แต่ชัวชาใสมีอยู่สองอย่างเอง มีตัวนี้แล้วก็ตัวชาดำอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดใครสนใจก็มากินกันได้เนาะ อร่อยอันเนี้ย อร่อยอะ อร่อยแบบงงๆ ไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรแต่มันอร่อย ตอนแรกคิดว่ามันน่าจะแปลกๆ แต่พอไปๆมาอร่อยเฉย หมดแล้วนะคะ อุ้ยดูดิ ขนาดหมดแล้วยังสวยเลยอะ อร่อย ใครมาก็ต้องลองสั่งเมนูนี้แหละ ทั้งสวยทั้งอร่อย เมนูนี้ชื่อ Rose in Paradise นะคะ ทุกคน คือมาที่เนี่ยต้องมาถ่ายตรงนี้นะ แสงตกมาก แสบตาด้วย เนี่ยเดี๋ยวเราจะถ่าย เดี๋ยวเราจะขึ้นรูป ให้ดูว่าแบบตรงนี้มันสวยแค่ไหน อุ๊ย ร้านเกม เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นกัน น่ารัก อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ย อุ๊ย
อุ้ย อุ้ย
ทุกคนมันได้ตามทฤษฎี ได้มา น่ารักไหม เราจะไปอีกร้านหนึ่งนะคะ แบบเดินผ่านมาร้านน่ารักมาก ก็เลยอยากจะไปดูว่าร้านนั้นอะขายอะไร แต่คือในร้านน่ารักมาก เดี๋ยวเราไปดูกัน ร้านที่เราบอกน่ารักก็คือร้านมนนมสดนะคะ เราก็เลยมาปิดกันที่ร้านนี้ น่ารักมากเลยอ่ะ นี่เราสั่งมาสองอันก็คือชาเขียวแล้วก็นมนมแดงเนาะ
ผมแดง
แล้วก็ขนมปังหนึ่งชิ้น เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันตอนกลับบ้านทีเดียวเนาะ ค่ะ วันนี้ก็เราก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้ก็คุ้มไปอีกวันนะคะทุกคน คือแบบว่ามันเซอร์ไพรส์มากตอนที่ไปจับตุ๊กตา แล้วแบบจับได้ในราคาแค่สามสิบบาทอะ คุ้ม ถือว่าคุ้ม ถ้ามีคราวหน้าอีกก็น่าจะมาจับอีกรอบหนึ่ง แต่ชานะคะทุกคนแนะนำเลย
ร้านแรก
ร้านแรกก็คือแบบว่า Rose in Paradise อร่อย ถ้าเกิดมาอีกก็ว่าน่าจะซื้ออีก แล้วก็ร้านมนนมสดนะคะ อร่อยดีเป็นแบบนมนม แล้วก็กินคู่กับขนมปัง มีหลายไส้นะคะ ให้ทุกคนมาเลือกดูกัน แต่ร้านแรกแนะนำจริงๆ ร้านสวย ชาอร่อย ค่ะ แล้ววันนี้ก็ จบแค่นี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปที่ไหนเราเดี๋ยวมาดูกันนะคะ แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืม Subscribe แล้วเรามาเจอกันอาทิตย์หน้า บ๊ายบาย